ไข่ ที่ซื้อไข่ไปนะคะ หนูก็ มีผักให้ด้วยนะคะ ฝนตก นะคะ มีผักชีนะคะ ผักหอมพูดผิดนะคะ มีรากด้วยนะคะ เอาไว้ทำซุปนะคะ แล้วก็ใบมิ้นท์นะคะ สาระแหน่นะคะ แล้วก็ ผักกาด ผักกาดแก้วหรือผักกาดอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็นของบ้านเราอะค่ะ อาจจะไปช้านะคะ เพราะว่าเพิ่ง ล้างให้เสร็จนะคะ นี่คือ เอาให้ พี่ๆเพื่อนๆคนไทยด้วยกันนะคะ ฝนตกนะคะ โอเค เอาไปทำแกงอ่อมอร่อยนะคะ กินกับขนมจีน กินกับน้ำพริก ป่นปลาทูอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนั้นก็คือทำซุป เพราะว่ามันมีรากนะคะ ที่นี่เขาขายต้นหอม ผักชี ผักชีไม่มีรากนะคะ แล้วก็มิ้นท์โอเคนะคะ แบ่งปันผักนะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ให้พี่ๆเขาไปทานนะคะ โอเค สายละ ให้สิ่งดีๆกลับไป สิ่งดีๆก็ย้อนกลับมาหาเรานะคะ เอาของดีๆให้นะคะ โอเค แล้วก็ เอาใส่กระบะเล็กๆนะคะ ขึ้นรถ เอาไปให้พี่เขานะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ อันนี้ พอดีพี่ๆเขาซื้อไข่ก็เลยแบ่งปันผักให้ด้วยนะคะ โอเค ฝนตก โอเคนะคะ